สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเบสเครื่องครัวของเราจะมานำเสนอนะครับผมเครื่องปั่นไอติมนะครับผมถังไม้นะครับผม มอเตอร์1แรงมิตซูบิชิอย่างดีนะครับผมตัวนี้นะครับ สำหรับ body นะครับทำมาจากเหล็กนะครับผมนะครับสวยงามมากครับผมอย่างดีแข็งแรงมากนะครับถังทำมาจากไม้นะครับผม นี่ก็ป้องกันการกัดกร่อนของเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับเหล็กหล่ออย่างหนานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับขั้นตอนการทำให้ดูนะครับ มีตัวล็อกนะครับอยู่ที่มุม นะครับเปิดล็อกนะครับยกแกนนะครับผมเปิดฝา ข้างในฝาตรงนี้ก็จะมีใบพายนะครับผม นะครับทำมาจาก พลาสติก ABS อย่างดีเหมือนกันนะครับผมใบพายตัวนี้เป็นตัวกวนนะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับผม ในการใส่ลงไปนะครับก็จะมีล็อกอยู่ด้านในนะครับผม ใส่ไปแค่ตรงล็อกนะครับผมตัวถังปั่นนะครับ ปั่นใส่ลงไปเลยนะครับ ใบพายตามลงไปครับผมใบพายก็จะมีล็อกอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ ครับเสร็จแล้วปิดฝานะครับ ปิดฝาดันให้ลงล็อกนะครับ ใส่คันโยกนะครับ เข้าเครื่องครับ ล็อกเข้าแล้วก็ปิดนะครับปิดให้สนิทครับผม จากนั้นก็เปิดการทำงานของมอเตอร์เลยครับ ผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 12 นิ้วนะครับผมมอเตอร์มิตซูบิชิ1แรงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเพจ Facebook ของเบสเครื่องครัวได้เลยนะครับผมหรือติดต่อมาทางไลน์นะครับ 086 นะครับ 4789069 นะครับผม แล้วก็ติดต่อมาทางช่องทางต่างๆของบริษัทนะครับวันนี้ทางพนักงาน และผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ